เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง สนามแข่งมูลค่าหนึ่งร้อยล้าน ทันทีที่เข้าสู่ห้องทำงานปรับแต่ง ความสนใจของหยวนฉีก็ถูกดึงดูดไปยังสิ่งประหลาดที่ลอยอยู่ในอากาศ ภายใต้แสงไฟส่องสว่าง เห็นเส้นใยสีทอง ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินหนึ่งในสิบของเส้นผมล่องลอยอยู่กลางอากาศ เปล่งประกายระยิบระยับชวนหลงไหล บางครั้งยังสามารถมองเห็นแผ่นทองคำบางเฉียบ จนเกือบจะโปร่งใสล่องลอยไปมาอยู่ในอากาศ คล้ายเปลี่ยนห้องทำงานปรับแต่งให้กลายเป็นมหาสมุทรแห่งความฝันผืนหนึ่ง นี่มัน เส้นใยสีทองและแผ่นทองคำเปลวราวกับวิญญาณภูตพรายที่มีชีวิต เต้นรำไปรอบกายหยวนฉี หยวนฉีอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือคว้ายังลืมตัว แต่เส้นใยสีทองและแผ่นทองคำเปลวนั้นเบาเกินไป ทั้งยังนุ่มนิ่มเกินไป ราวกับสายลมเพ่นพริ้ว ดุจสายน้ำลื่นไหลไปตามนิ้วของมัน โดยไม่ไร้เสียง ทิ้งไว้เพียงสัมผัสลื่นละมุนที่ปลายนิ้วก่อนหน้านี้หยวนฉีไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสัมผัสของโลหะจะให้ความรู้สึกบรรเจิดเพลิดเพลินได้ถึงเพียงนี้ และในที่สุดมันก็เห็นดาวทลายทัพนอนเงียบๆอยู่บนแท่นปรับแต่ง หยวนฉีกระพริบตาปริบๆปากอ้าตาค้าง ยามกระทันหันไม่ทราบจะกล่าวคำใด หากว่าหลีเหยาปรับเปลี่ยนดาวทลายทัพจนแทบจำไม่ได้ เพิ่มครีบกันการโครง สิบเจ็ด สิบแปด ชุดเพิ่มค่ายกลขับเคลื่อนสีทองเจิดจ้าอีกสักหลายชุด หรือเปลี่ยนโฉมค่ายกลต้านแรงโน้มถ่วงทั้งหมด มันจะไม่สับสนงุนงงเท่านี้เลย ปรมาจารย์ทุกคนที่มันเชื้อเชิญมาก่อนหน้านี้ ล้วนทำการปรับแต่งเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ดาวทลายทัพที่หลีเหยาทำการปรับแต่งนั้น เกือบจะเหมือนกับเมื่อวานนี้ไม่มีผิดเพี้ยน มองแวบแรกแทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอันใดเลยแต่รอจนสงบใจลงและเพ่งพิจพิจารณาอย่างละเอียดจะสามารถสังเกตเห็นความแตกต่างอันลึกซึ้งบางประการที่สามารถสัมผัสรับรู้ได้ แต่ยากจะอธิบายอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แสงเงาของห้องทำงานปรับแต่ง ดาวทลายทัพคล้ายเปลี่ยนเป็นคมกล้ากว่าเดิม ดุร้ายกว่าเดิม เปี่ยมไปด้วยสภาวะปานพากระบอกไม้ไผ่ แผ่สารสำนึกสังหารอันเข้มข้นประดุจดาวตกที่จะระเบิดทำลายโลกในการชนครั้งเดียว ยวนฉีคุ้นคิดอยู่นาน ในที่สุดคอยรู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกของมันอย่างไร นี่ราวกับว่าในอดีต สิ่งที่มันเห็นมาโดยตลอดก็คือภาพวาดลายเส้นที่เป็นผลงานการลอกเลียนแบบของบรรดาลูกศิษย์ แต่วันนี้ค่อยได้พบกับภาพวาดลายเส้นที่มาจากฝีมือของปรมาจารย์ตัวจริงแม้ว่ารอยหมึกลายพู่กันทุกเส้นแทบจะเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน แต่เมื่อทุกเส้น สายผสานรวมเป็นภาพลายเส้นที่สมบูรณ์กลับให้ความรู้สึกแตกต่างกันราวฟ้ากับดินหรืออาจบอกว่าสิ่งที่มันเห็นในอดีตทั้งหมดคือสัตว์อสูรที่ถูกเลี้ยงดูอยู่ในกรงขังทั้งยังถูกสะกดไว้ด้วยอาคมหวงห้ามแต่รอจนบัดนี้ค่อยได้เผชิญพบกับสัตว์อสูรแห่งทุ่งร้างใหญ่ที่แท้จริงสัตว์อสูรที่สามารถปลดปล่อยปราณอสูรจากส่วนลึกที่สุดของไขกระดูกอย่างไม่ออมรั้ง จินชี่เสินยามนี้ดาวทลายทัพคล้ายเปลี่ยนเป็นเพียบพร้อมด้วยจิ้นชี่เสินมันมีวิญญาณปรมาจารย์ฟางนี่เป็นเรื่องราวใด ยวนฉีหัวใจเต้นระทึกไม่เป็นจังหวะมือมองฉากประหลาดที่เบื้องหน้าอย่างเคลิบเคลิ้มอยู่เป็นเวลานานก่อนจะสังเกตเห็นหลีเหยาซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ในความมืดสนิทนิ่งไม่ไหวติงราวกับพระพุทธรูปศิลาจึงรีบถามเสียงเบาต่ำแทบเป็นกระซิบ คำเรียกหาปรมาจารย์ฟางครั้งนี้ฟังดูแตกต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิงกล่าวได้ว่าเปี่ยมไปด้วยจิ้งชี่เสินเช่นกันซึ่งหมายความว่าในสายตาของหยวนฉียามนี้เห็นว่าหลี่เหยาเป็นยอดฝีมือที่ควรค่าแก่คำว่าปรมาจารย์อย่างแท้จริงเปลี่ยนเป็นปฏิบัติต่อหลี่เหยาด้วยความเคารพนับถือจากใจจริง ในความมืดหลี่เหยาสองตาทอประกายเจิดจ้ายกนิ้วขึ้นจรดริมฝีปากอย่างนุ่มนวลในยามนี้ไม่เพียงแต่หยวนฉีเท่านั้นที่ไม่กล้าเอ่ยปากแม้แต่เฒ่าแก่ซุนและเหล่านายช่างซ่อมบำรุงยังไม่กล้าหายใจเสียงดังหลี่เหยานิ่งคุ้นคิดอยู่ชั่วขณะจากนั้นลุกขึ้นอย่างฉับพลันก้าวไปที่ด้านข้างของดาวทลายทัพสิ่งแรกที่มันทำคือรูปเบาๆที่ด้านซ้ายของกระสวยบินดาวทลายทัพทันใดนั้นประกายเย็นเหยียบสายหนึ่งวูบขึ้นระหว่างปลายนิ้วเห็นใบมีดสีขาวที่บางเฉียบอย่างยิ่งปรากฏขึ้นโดยไร้เสียงใบมีดนี้มีขนาดเท่ากับปลายเล็บเป็นหลี่เหยาสร้างขึ้นจากชิ้นส่วนกระดูกก้นกบของมังกรราชสีห์กายพันธุ์แข็งแกร่งทนทานสุดเปรียบปานนอกจากนี้ยังแฝงไว้ด้วยความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งทั้งมีพลังปานฟ้าดินสายหนึ่งสามารถเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกับเลือดเนื้อร่างกายของมนุษย์กลายเป็นเครื่องมือชั้นยอดสำหรับสลักสลาชิ้นส่วนประกอบอาวุธวิเศษอันละเอียดอ่อน หลี่เหยาไม่มีอาการลังเลแม้แต่น้อยปราณดาบสีขาวสายเล็กๆตวัดขึ้นลงอย่างดุเดือดราวกับลำแสงสายฟ้าปะทุออกมาระหว่างนิ้วของมันกวาดผ่านทั้งตัวถังด้านซ้ายของกระสวยบินดาวทลายทัพอย่างรวดเร็วเส้นใยสีทองที่เบาบางกว่าเส้นผมคล้ายถูกดึงออกมาจากอากาศธาตุในทันที ยวนฉีสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บในที่สุดมันก็รู้แล้วว่าเส้นใยสีทองและแผ่นทองคำเปลวทั้งหมดในห้องทำงานปรับแต่งมาได้อย่างไรที่แท้ล้วนเกิดจากการขัดเกลาตัวถังของกระสวยบินด้วยมือเปล่าของปรมาจารย์ฟางไม่น่าแปลกใจที่ดาวทลายทัพดูคล้ายไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงแต่จู่ๆก็กลายเป็นมีจิ้งชี่เสินสถิตไว้ด้วยจิตวิญญาณและที่น่าประหลาดยิ่งกว่านั้นก็คือปรมาจารย์ฟางคล้ายดึงออกมาเพียงเส้นด้ายสีทองที่เล็กละเอียดอย่างยิ่งเส้นหนึ่งแต่ดูราวกับว่าทุกสิ่งเสร็จสมบูรณ์ในทันใดประดุจรูปสลักมังกรที่ถูกแต่งแต้มดวงตาดาวทลายทัพกลับกลายเป็นมีชีวิตขึ้นมาเหมือนเช่นสัตว์ร้ายกระหายเลือดที่อาปากกว้างกระโจนเข้ากัดขย้ำหยวนฉีในพริบตา อ้า หยวนฉีผงะถอยหลังยังลืมตัวแต่เมื่อกระพริบตามองดูอีกทีก็พบว่าดาวทลายทัพยังคงจอดนิ่งอยู่ที่เดิมเพียงแต่แผ่สารกลิ่นอายของความร้อนรุ่มกระหายอย่างชนิดหนึ่งออกมา นี่ราวกับยอดอาชาดุร้ายที่กำลังกระสับกระส่ายปรารถนาจะกระโจนเข้าสู่สนามรบเหยียบย่ำทำลายไปทั่วสี่ทิศแปดทางโดยไร้ผู้ต้านติดกำลังรอให้มันปราบพิชิตและควบคุมหลีเหยาสะบัดนิ้วเบาๆคราหนึ่งประกายสายฟ้ากลับเป็นใบมีดสีขาวดังเดิมจากนั้นสะบัดนิ้วอีกครั้งใบมีดสีขาวก็หายวับไปมันเป่าลมเบาๆไปทางดาวทลายทัพลีตาลงครึ่งหนึ่งสัมผัสรับรู้ทุกการเปลี่ยนแปลงของกระแสอากาศที่ไหลผ่านพื้นผิวของกระสวยบินสิบวินาทีต่อมาลีเหยาพยักหน้ายังพึงพอใจก่อนจะเอ่ยถามอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ท่านเป็นโรคหัวใจหรือไม่ อ๋อ หยวนฉีงงงันวูบจากนั้นรีบสั่นศีรษะร้องออกมาว่าไม่ เช่นนั้นก็ไปบินให้เต็มที่หลีเหยาตบไหล่มันด้วยรอยยิ้มเฉิดฉัน เช้านี้สนามแข่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ของร้านกระสวยบินจี้กวงตกอยู่ในความปั่นป่วนเช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกคึกครื้นและบรรยากาศอันดุเดือดเลือดพล่านถูกกำหนดให้เป็นวันของ หยวนจีกับดาวทลายทัพ ในแวดวงการแข่งกระสวยบินมือสมัครเล่นของเมืองมังกรอสรพิษหยวนฉีสามารถเรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมือชั้นหนึ่งผู้หนึ่งมันมีกลุ่มสหายที่ลุ่มหลงคลั่งไคล้ในการแข่งกระสวยบินอย่างถึงที่สุดเช่นเดียวกับมันหลังจากที่ได้รับดาวทลายทัพรำไม่เอี่ยมจากหลีเหยา ก็แทบทนรอไม่ไหวที่จะเรียกสหายนักแข่งทุกคนไปยังสนามแข่งของร้านกระสวยบินจี้กวงจากนั้น จากนั้นก็เปิดฉากเชือดทิ้งทีละคนเข่นฆ่าเรียงตัวสังหารหมู่ในรวดเดียว เจ้าบ้ายวนฉีใช่รับประทานยาอันใดผิดไปหรือไม่ไฉนกลายเป็นดุร้ายถึงเพียงนี้ในชั่วข้ามคืน นี่มันบ้าไปแล้วเกาหลงถูกมันบีบบังคับให้ชนกำแพงอีกครั้ง ฮะ มันทำเวลาได้สามนาที สี่สิบเก้า วินาที เร็วกว่าเวลาที่ดีที่สุด สิบสอง วินาที สิบสอง วินาทีเต็ม คนเหล่านั้นเหล่ายอดฝีมือชั้นหนึ่งในวงการแข่งกระสวยบินระดับมือสมัครเล่น ต่อหน้าความเหี้ยมหาญดุดันดุจเทพมารของหยวนฉี พวกมันกระทั่งเวลาจะกรีดร้องยังไม่มี ถูกโคลนเลียงตัวไปทีละคนอย่างรวดเร็ว การแข่งขันระหว่างมือสมัครเล่นมักได้รับผลกระทบอย่างมากจากสภาพจิตใจ หยวนฉียิ่งขับยิ่งตื่นเต้น ยิ่งเข่นฆ่ายิ่งหยามใจ จิตใจก็ยิ่งผ่อนคลายและเยือกเย็นลง ร่างกายของมันคล้ายกลายเป็นหยดน้ำหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดาวทลายทัพอย่างสมบูรณ์ ทุกการเคลื่อนไหวอันยากลำบากที่มันไม่กล้าฝันถึงในวันธรรมดาล้วนถูกสำแดงออกมาอย่างลื่นไหลราวกับเมฆร่องน้ำลิน เรียกเสียงอุทานอย่างตื่นเต้นจากผู้ชมครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นไปไม่ได้ มันถึงกับทำการม้วนตัวด้านข้างสี่ครั้งรวดในคราวเดียว สวรรค์ของข้ามันยังเร่งความเร็วในระหว่างพุ่งดิ่งลงมาเป็นแนวตรง จนกระทั่งเรือระยะเพียงสามเมตรเหนือพื้นดิน ค่อยเชิดหน้าขึ้นเป็นมุมฉาก ช่างเหลือเชื่อนัก การจะทำเช่นนี้ได้ มีเพียงคนขับต้องมีฝีมือและความมั่นคงระดับสูง แต่กระสวยบินยังต้องมีสมรรถภาพขั้นสูงสุดด้วย โดยทั่วไปแล้วมีแต่นักขับมืออาชีพที่สามารถกระทำได้ ทุกผู้คนไม่เว้นแม้แต่พนักงานสนามแข่งของร้านกระสวยบินจี้กวง ต่างก็ถูกการแสดงฝีมืออันบ้าระห่ำของหยวนฉี ขู่ขวัญจนหนังศีรษะชาหนึบ การแสดงฝีมือที่เรียกได้ว่าบาครัง อย่างผิดปกติเช่นนี้ไม่อาจอธิบายได้เพียงแค่คำว่ามีสภาพจิตใจดีเยี่ยมเท่านั้นแล้ว หลายคนในที่สุดค่อยนึกขึ้นได้ ก่อนหน้านี้หยวนฉีเคยบอกกับพวกมันว่าดาวทลายทัพลำนี้เพิ่งได้รับการปรับแต่งจากสุดยอดฝีมือปรับแต่งกระสวยบินผู้หนึ่ง เรื่องนี้เดิมทีไม่มีผู้ใดยึดถือเป็นจริงเป็นจัง โดยสายตาระดับมือสมัครเล่นของพวกมัน แม้จะสังเกตเห็นว่าดาวทลายทัพแตกต่างจากปกติเล็กน้อย แต่ไม่อาจบอกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ใด เพียงทราบว่านี่เป็นกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ที่ดีงามอยู่แล้ว ทว่าเมื่อเทียบกับรูปแบบการปรับแต่งชั้นสูงของพวกมัน ซึ่งปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างจนแทบจำไม่ได้ ดาวทลายทัพของหยวนฉีลำนี้อาจเรียกได้ว่าโทรมเล็กน้อย แต่รอจนกระสวยบินซูเปอร์คาร์ที่ปรับแต่งขั้นสูงของพวกมัน ถูกดาวทลายทัพที่โทรมเล็กน้อยนี้บดขยี้ไปทีละราย พวกมันค่อยนึกขึ้นได้ ปรมาจารย์ฟางที่หยวนฉีเอ่ยถึงในตอนแรก เป็นไปได้หรือไม่ว่าหยวนฉีประสบโชควาสนาได้พบกับสุดยอดฝีมือปรับแต่งกระสวยบินผู้หนึ่งจริงๆ ในขณะที่เหล่าผู้ชื่นชมการแข่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์กำลังมึนงงสงสัยอยู่ในสนามแข่งกระสวยบินของร้านกระสวยบินจี้กวง ลีเหยาซึ่งเป็นตัวต้นเหตุกลับนั่งเงียบๆอยู่ที่ส่วนนอกของรังนกเหล็ก มันลีตาครึ่งหลับครึ่งลืม รับฟังเสียงคำรามอึกทึกครึกครื้นของเครื่องยนต์ราวกับว่ากำลังฟังบทเพลงอันชวนเคลิบเคลิ้มในใจคิดทบทวนแผนการในอนาคตการปรับแต่งกระสวยบินเป็นเพียงงานอดิเรกเท่านั้น สมาธิจิตใจหลักๆของมันยังคงมุ่งเน้นไปที่การหลอมสร้างชุดรบเสวียนกู่รวมถึงการสร้างห้องทำงานหลอมสร้างของดาวอสูรแน่นอนก่อนหน้านั้นมันยังต้องต่อกรกับฉลามจอมเขมือบโฉกวนอี้แห่งพรรคปราณเหินเพื่อขอคำชี้แนะในเชิงลึกเกี่ยวกับปัญหาของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรสักคราทั้งหมดนี้ล้วนต้องการเงินทุนเริ่มต้นจำนวนมหาศาลเมื่อได้เปิดหูเปิดตามากขึ้นได้รับรู้ราคาของสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินรวมถึงราคาค่าจ้างทำลายอาคมหวงห้ามของยอดฝีมือเฉพาะทางเช่นหยวนฉีหลี่เหยาคอยตระหนักซึ้งไปถึงก้นบึ้งหัวใจว่าการฝึกฝีมือบำเพ็ญเพียรเป็นวิถีทางแห่งการผลาญเงินทองโดยแท้ไม่น่าแปลกใจที่ผู้บำเพ็ญตนส่วนใหญ่ติดค้างอยู่ในด่านเหลียนชีไปจนตลอดชีวิตแน่นอนว่าพวกมันสามารถทำรายได้มากขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายของพวกมันก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นกัน มีวิธีการใดบ้างที่จะสามารถหาเงินจำนวนมากอย่างรวดเร็วหลี่เหยาเกาครางเบาๆพลางเค้นสมองครุ่นคิดหากต้องการร่ำรวยมันอาจต้องยอมเสี่ยงอันตรายบ้างไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิธีการหาเงินที่เร็วที่สุดในเมืองมังกรอสรพิษก็คือการเล่นพนันเมืองมังกรอสรพิษมีบ่อนพนันขนาดใหญ่สำหรับผู้บำเพ็ญตนโดยเฉพาะรวมทั้งสิ้นเจ็ดแห่งปริมาณเงินเดินสะพัดนาทีละหลายหมื่นล้านแต่หลี่เหยามีความสำนึกตัวเป็นอย่างดีแม้ว่ามันจะมีสายตาเผ็ดร้อนแหลมคมและมีความเร็วมือสูงมากเคล็ดกระดูกอ่อนพันนิ้วที่คร่ำเคร่งฝึกปือไม่เคยว่างเว้นก็สืบทอดมาจากยอดวิชาขโมยในสมัยโบราณสามารถใช้ในการเล่นพนันได้เป็นอย่างดีแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นเพียงผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นบ่อนพนันใหญ่ๆในเมืองมังกรอสรพิษแน่นอนว่าต้องมีผู้เข้มแข็งด่านจูจีหรือแม้กระทั่งจินตันคอยให้การดูแลหากนักพนันที่มีฝีมือเพียงครึ่งครึ่งกลางๆเช่นมันเข้าไปเล่นพนันเพื่อหาเงินมีแต่แสหาที่ตายไวกว่าเดิมเท่านั้น ไม่เช่นนั้นลองช่วยสหายของหยวนฉีปรับแต่งกระสวยบินอีกสักหลายคันใช้สามารถหาเงินได้เป็นจำนวนมากหรือไม่ ความคิดนี้สว่างวาบในใจก่อนจะถูกปฏิเสธทันทีหลี่เหยาทราบดีแก่ใจมูลค่าผลงานการปรับแต่งกระสวยบินของตนเองอันที่จริงเทียบไม่ได้กับมูลค่าผลงานการทำลายอาคมหวงห้ามสองชั้นของหยวนฉี เพียงเพราะว่าหยวนฉีลุ่มหลงงมงายกับการแข่งกระสวยบินอย่างบ้าคลั่งจึงเสนอเงื่อนไขเช่นนี้ให้แก่มันตามท้องตลาดทั่วไปการปรับแต่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์ในระดับมือสมัครเล่นอย่างมากก็มีค่าใช้จ่ายไม่กี่ล้านเท่านั้นไม่มีผู้ใดที่จะยินยอมจ่ายด้วยมูลค่าที่เทียบได้กับร้อยล้านเช่นหยวนฉีอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นการปรับแต่งกระสวยบินซุปเปอร์คาร์เป็นงานที่สิ้นเปลืองแรงกายแรงใจเป็นอย่างมากเมื่อคืนที่ผ่านมามันไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงอันใดกับโครงสร้างภายในของดาวทลายทัพเลยเพียงแค่ทำการขัดเกลาโครงสร้างภายนอกเป็นหลักยังมีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยสิ้นแรงอยู่บ้างนี่เท่ากับว่าต่อให้มันทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานอย่างเต็มที่จริงๆแต่ภายในหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่มีทางที่จะปรับแต่งได้มากเกินกว่า สองสาม ลำ กล่าวอีกอย่างก็คือวิธีนี้ทำเงินได้ช้ามากมันไม่อาจเสียเวลามากนักในเมืองมังกรอสรพิษทุกเรื่องราวจะต้องเสร็จสิ้นภายในสามวัน ขณะที่หลี่เหยากำลังปวดเสียนเวียนกราวหยวนฉีก็เดินเริงร่าเข้ามาราวกับวานอนที่กำลังขี่เมฆวิเศษทะยานฟ้าด้านหลังยังติดตามมาด้วยผู้คนมากมายทุกคนกำลังจ้องมองหลี่เหยาด้วยสายตาหิวกระหาย พอใจแล้วหรือหลี่เหยาลุกขึ้นยืนทันที ปรมาจารย์ฟางโปรดรอสักครู่โปรดช่วยเหลือข้าอีกสักครั้งข้าต้องการท้าทายสนามแข่งพายุหฤโหด เสียงตะโกนของหยวนฉีเรียกเสียงสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บจากรอบด้านถูกผู้คนเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตะลึงและตื่นเต้นรอคอยดูจากสีหน้าของพวกมันหลี่เหยาก็พอจะคาดเดาได้ว่าสนามแข่งพายุหฤโหดจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนมันเลิกคิ้วจ้องมองหยวนฉีอย่างสับสนงุนงงเล็กน้อยหลังจากปราบพิชิตไปโดยไร้ผู้ต้านความเชื่อมั่นของหยวนฉีก็พุ่งสูงเทียมฟ้ามันทำท่าถูสองมืออย่างอดรนทนไม่ได้ สนามแข่งพายุหฤโหดเป็นสนามแข่งที่ยากที่สุดอันตรายที่สุดและคาดเดาไม่ได้มากที่สุดของร้านกระสวยบินจี้กวงนักแข่งเก้าในสิบคนไม่สามารถวิ่งจนครบรอบได้ด้วยซ้ำสถิติที่ดีที่สุดในปัจจุบันอยู่ที่ สิบเอ็ดนาทีสี่สิบเจ็ดวินาที และเพื่อดึงดูดยอดฝีมือให้เข้ามาท้าทายสนามแข่งแห่งนี้มากขึ้น ร้านกระสวยบินจี้กวงยังเสนอรางวัลพิเศษเอาไว้ด้วยขอเพียงมีคนทำลายสถิติที่ดีที่สุดได้ร้านกระสวยบินจี้กวงยินดีจ่ายเงินรางวัลหนึ่งล้านสำหรับการทำลายสถิติทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที นั่นคือหนึ่งวินาทีจะจ่ายสิบล้านและหากสามารถทำลายสถิติได้สิบวินาทีจะจ่ายให้หนึ่งร้อยล้าน